Hit the ground, you feel it moving. With the revolution. We're not backing down, no, what we're doing. Things are about to change, it's evolution.
เพื่อนเพื่อนทุกคนครับ เห็นอะไรกันไหมครับเอ่ยนี่แหละครับผม Laville offlane นะครับ แน่เกมนี้ก็เป็นการเล่น Laville offlane กันนะครับอันนี้ผมไม่ได้ตั้งใจจะเล่นนะ เดี๋ยวผมจะขอเล่าสถานการณ์ให้ฟังก่อนครับผม ตอนแรกผมกดจะเล่น carry แล้วผมกดลาวิลขอเข้าไปก่อน แล้วทีนี้ เขากดเทวนาแย่งผม ผมก็เปลี่ยนจะไปเล่นโรมิงนะแต่ว่าผมยังไม่ได้กด support เลย ไอ้มวยอ่ะเขากดให้ผมละแล้วทีนี้สรุปคือ carry 2ตั้งแต่ต้นได้ตั้งแต่ peak แรกนะครับผม2ไอ้3ตัวแรกนะครับ แล้วทีนี้ก็ตามด้วยเอเรนดอนนะครับ แล้วก็มวยนะครับ ก็เกมนี้ก็เป็น3 carry เลยนะครับผม ทีนี้ผมก็บ่นไปหาตัวของมวยยับเลยนะครับว่าจะกดให้ทำไมกำลังจะเปลี่ยนตำแหน่งอยู่พอดีเดี๋ยวแบล็กฟิกเกอร์โยก <laughs> กำลังจะเปลี่ยนอยู่พอดี แต่ว่าเขาก็ยังกดให้อยู่นะครับ โอ้โห เกมนี้เราก็ต้องรับบทบาทเล่นเป็น Laville offlane นะครับ ก็จะตั้งใจเล่นให้ดีที่สุดนะครับไหนๆก็ได้เล่นตัวนี้ละ อันนี้คือเป็น rank con ที่แบบว่ายังไม่สูงมากครับ ก็เป็น rank con ระดับ 5 ดาวขึ้นไปนะครับผม ก็ <laughs> อาจจะไม่ได้โดนแบบ ลุมกระทืบบ่อยอะไรขนาดนั้นครับสำหรับเกมนี้นะ ก็มาดูกันนะครับว่าเราจะสามารถชนะเกมนี้ได้หรือเปล่า หรือว่าเอาอาจจะโดนเขาพลิกไฟแล้วก็แพ้นะครับ ต้นเกมก็ลาวิลก็ต้องฟาร์มก่อนครับผมลาวิลเป็นฮีโร่หนึ่งตัวนะครับที่ตี creep ป่าได้ห่วยแตกมากครับสำหรับเลเวล1ถึงเลเวล4นะครับ แล้วก็เราโดนมอทอสมันไล่ฆ่านะครับผม โอ้รอของกันแต่เพื่อนเดี๋ยว ถ้าเรามีของครับพวกดาบคีกงเต็บพวกทารอนครับไล่ฆ่ามอทอสนะแป๊บเดียวแตกแน่นอนครับ สำหรับผมนะครับ late game ลาวิลผมให้เป็นฮีโร่ที่สามารถละลายแท้งได้ดีตัวหนึ่งมากเลยครับ แต่ว่าในช่วงของต้นเกมอ่ะเป็นฮีโร่ที่กากมากครับผม damage ไม่ค่อยมีขนาดนั้นนะ ถ้าเจอเป็นมีหน้าเข้าไปอีกนะคือ ลาวิลไปสวรรค์ตั้งแต่เริ่มเกมได้เลยครับ เพราะว่า จะโดนมีหน้าปั่นยับนะครับ ถ้าเราไปตีใส่ตัวของมีหน้าปั๊ม stack ให้เขาอ่ะ เราโดนมีหน้าไม่พอเราโดนลุมอีกโอ้โหอันนั้นไปสวรรค์แบบ100% อยากจะยิงกระสุนแสงแต่ว่าเอ้ยมอทอสเอ๋ย ก็มาสิครับ มา อันนี้เราฆ่าเขาได้นะ เพราะว่าเรามี damage จากเอเนดอร์เอเนดอร์เป็นฮีโร่ต้นเกมที่ค่อนข้างที่จะเก่งมากๆนะ สำหรับการเล่น carry offlane ครับผมก็พยายามยืนดีๆนะ อย่าให้ทีมตรงข้ามมาถึงตัวเราได้นะครับผม ถ้าเขาเข้ามาหาถึงตัวเราอ่ะเราจะตายอย่างเร็วมากเพราะว่า carry บางมากครับผม ยกเว้นซะว่าทีมตรงข้ามที่เป็น offlane เขาจะเป็นแท้งอื่นๆ อย่างเกมเนี้ยที่เป็นมอทอสนะครับผม แต่ว่ามอทอสก็เป็นฮีโร่หนึ่งตัวนะครับที่ไล่ฆ่าพวก carry ได้ค่อนข้างที่จะดีมาก เป็นแบบทั้งอืดมาก ต้นเกมถึงกลางเกมอ่ะ คือไล่บี้พวก carry ได้ค่อนข้างจะดีมาก แต่ว่าอันนี้เขาน่าจะเล่นไม่ค่อยเป็นมั้งไม่รู้ ก็รอดูก่อน โอเคครับผม แล้วก็ลาเวียเป็นฮีโร่หนึ่งตัวนะครับที่เคลียร์ creep ค่อนข้างที่จะเก่งมากๆนะ ทุกคนอาจจะเห็นเมื่อกี้ครับที่ผมออกกรงเล็บนะเนี่ยผมจะออกมา4ถุงมือครับไม่ใช่กรงเล็บจะเป็นถุงมือ critical เนาะผม แบบว่าอยากจะตีแล้วก็ติด critical บ่อยๆครับผมก็เลยเลือกที่จะออกไปแล้วโอ้โหโอเคกด skill 2ทันพอดีครับ skill 2บางครั้งถ้าเรากดทันครับแล้วก็อาจจะเป็นอมตะก็ได้นะเพราะว่า skill 2มันกัน skill ให้แบบว่าภายใน 0.5 วินาทีนะครับผมสามารถกดหลบ skill อย่างเมื่อกี้แล้วนะที่ผมกดหลบ skill ของมอทอสได้นะครับผม แล้วก็ระหว่างที่ skill 2ของลาวิลทำงานอยู่จากการสถานะให้กับลาวิลเน็บ 100%นะครับเหมือนกับคิวก็อตเลย แต่ว่าเป็นแบบแค่ 3 วินาทีนะผมไม่ได้นานอะไรขนาดนั้นนะ โอเคครับผม creep หมดนะ ถ้า creep มาชน wave เราจะเอาป้อมครับ แต่ว่าเราไปใช้กลางดีกว่า มอทอเขาลงไปล่างครับผม แม่ลงไปล่างผมคิดว่าเขาน่าจะลงไปเสียเที่ยวนะครับ เสียเปล่านะ ไม่ค่อยได้อะไรมาสักเท่าไหร่เลย เราจะขึ้นไปกรงเล็บนะครับผมตอนนี้ผมต้องการ damage DPS ค่อนข้างที่จะแรงๆ แล้วก็เร็วๆมากครับผม ไม่ถึงขั้นแรงหรอกตอนนี้ ในเกมนี้ผมเอาเป็น rune Rampage ไปแล้วก็ไม่ต้องห่วงครับว่าเราจะตีแล้วก็คีเบาครับผมก็ออกเป็นกรงเล็บมาก่อนเลยก็ได้นะ ไม่ผิดนะครับผม ถ้าใครแบบว่าต้องการที่จะตีเร็วๆนะ เราปล่อยให้ไอแลนดอร์เขาเคลียร์ creep เลยส่วนเราก็อาจจะไปเติมล่างก็ได้ creep ป้อมเตะละ ถึงจะบอกว่าไปเติมเลนก็เถอะครับ แต่ว่านี่มันเป็น carry ไง เดินมันลำบากเกินไปนะ ถ้าอยู่ใน rank con กลางๆ rank con สูงอ่ะผมตายแบบรัวๆแน่นอนครับเพราะว่าเนี้ยมันเป็น carry offlane ไง ตัวค่อนข้างจะบางเกินไปนะครับผม ถ้าโดนรุมแป๊บๆก็ตายแล้วถ้ามี mage หรือโรมมิ่งมาช่วยไอ้มันรุมเราอ่ะ โหอันนี้เราต้องถอยนะเราไม่สามารถไปสู้เขาได้ ก็อย่างที่บอกนะครับว่า carry offlane ยืนค้ำไม่ไหวนะครับผมเพราะว่ามันเป็นตัวบางมันไม่ใช่ตัวสลับแทงนะ ยิ่งเป็นลาวิลยิ่งหนักเลย อาจจะมี พวก carry offlane บางตัวที่สามารถเอาไปยืนได้นะครับแบบคนเดียวนะ ไม่ต้องมีโรมมิ่งมาช่วยเหมือนกันเป็น carry อย่างอาจจะเป็นพวกโจ๊กเกอร์พวกฮายาเตะอะไรแบบนี้ครับที่มี skill รอดสูงๆนะแล้วพวกฟินิกนะครับ มาครับผมกลับไปเล่นเก่าของเราดีกว่า อีกนิดเดียวเราก็จะได้ select sting ไม่ใช่ epic call แล้วครับหรือกกเล็บนั่นเอง เรายิงโดนนะทุกคน เอ้า โอ้โห ยิงโดนพูดซะมั่นใจ เอาอันนี้โดนจริงๆ โดนจริง <laughs> โดนแวน โดนแวน แต่ว่าแวนเขาก็น่าจะรอดแหละ เดี๋ยวนะมอทอส เอ๊ะเขา AFK หรือเปล่าเนี่ย อย่าบอกนะว่า AFK AFK แบบนี้ผมไม่สนุกกันนะเนี่ย มาครับทุกคน เน้นเคลียร์ creep ครับสำหรับการเล่นลาวิลผมเน้นรวยอย่างเดียวนะครับ ผมไม่สนอะไรทั้งนั้นอ่ะ รวยไว้ก่อนจะ ถือว่าดีมากครับจะทีอะไรของผมเนี่ยเฮ้ย กระสุนแสงนะครับ Double Trouble โดนใครหรือเปล่า ฮันแน่โดนนาตาย่านะครับ เราดูใน minimap เมื่อกี้นะ นาตาย่าตายหรือเปล่าครับผม แต่น่าจะไม่ตายมั้ง โอเคตาย เราได้ assist มาด้วยนะครับผมดีมาก Double Trouble ยิงเดะหรือยิงโดนเมื่อกี้ ขโมย buff เลยนะครับทุกคน เปิด map ต้องถอย อ้าวมอทอสอยู่ด้วย เอ้าโดนละเขาโดนละใครฟรีนะเนี่ย เดี๋ยวนะเขาทำอะไรของเขาเนี่ย โอ้โห เหมือนเขาจะ AFK จริงๆ มั้งครับ คือบอทเดี๋ยวนะมันพัฒนาไปแล้วนะครับผมไม่ใช่บอทแบบแต่ก่อนนะที่มายืนโง่แล้วก็จะ creep ให้เราตีฟรีๆนะ ตอนนี้คือบอทเราสามารถเล่นแบบคนได้แล้วนะครับผม ผมคิดว่าเขาอาจจะ AFK มั้งครับ เจออะไรเซอร์ไพรส์ มันเกมนี้เราโดนเซอร์ไพรส์เอง ทีมของเขาก็มีเซอร์ไพรส์มาให้เราแฮะ <laughs> แต่ก็ไม่ค่อยสนุกหน่อยนะครับ เพราะว่าเรามี 5 คนทีมเขามี 4 อันนี้ผมมาเล่นแบบสนุกสนุกแรงๆนะไม่ได้แบบว่าเน้นดาวมากนะครับในเดี๋ยวนี้ มีการบอกเกิดขึ้นแล้วโอ้โห ulti ใส่ผมด้วย เราตีตัวของแวนไปเลยครับแวน damage สู้ไม่สู้เรานะผม ยกเว้นแวนเวทนะครับผม อ้าว buff ฟ้าเกิดด้วยเราขอนะ ลาวิลเป็นหนึ่งตัวนะครับที่ตี creep ค่อนข้างจะเร็วมาก ถ้ามี item แล้วนะ ตอนนี้เรามี Select Sting แล้วก็ ยิงโดนนะ น่าจะไม่โดนนะ มี Select Sting แล้วก็ Fresh Sense นะ แรงมาก ต้อง flicker ออกเลยครับผม <laughs> เมื่อกี้ห้าวไปหน่อย แล้วก็เกมนี้ทีมเราไม่มีแทงนะครับผมต้องรักษาระยะในการยิงดีๆนะ แต่ก็ถือว่าดีอย่างหนึ่งครับที่ทีมตรงข้ามไม่มีพวก assassin ที่ burst เราแบบชุดเดียวตายนะครับ ถ้ามีแบบนั้นคือเราไม่มีโอกาสได้ยิงนะ ถึงแม้ว่าจะรักษาระยะได้ดีก็เถอะนะ แต่ถ้าเขาเข้าถึงตัวของเราได้ทัน และ burst เราตายถึง 100%ชัวร์นะครับ เดี๋ยวค่อยตีมังกรครับเพราะว่าเราต้องไปดัน creep ชิ้นต่อไปเราจะออกเป็น The Beast นะครับผม เอ๊ะแต่ว่าอีกในหนึ่งผมก็เอ๊ะไม่ใช่อีก choice หนึ่งผมก็อยากจะออกเป็นทานแล้วนะเพราะว่าทีมตรงข้ามมันมีแท้งเยอะเนาะประมาณ3ตัวด้วยกันนะเอมิลี่มันออกขวานะก็จะถือว่าเป็นแท้ง1ตัวด้วยนะครับ item ทารอนจะละลายพวกตัวของ fighter แล้วก็แท้งอ่ะดีมากเลยนะครับผม เฮ้ยมันจะออกเป็นโอ้โหเดี๋ยว โอเค ผมเปลี่ยนใจละไม่ออกรองเท้าตีเลยละเอาเป็น รองเท้ากันสถานะนี่ก็ตายโคตรเร็วเอาเป็นทารอนนะจะเน้น damage แบบชุดเดียวตายไปเลย โอ้ทีมเราเริ่มโยนทีละคนแล้ว โอเคเราเกือบละกระสุน double trouble นะครับมาดูกันนะครับว่าเราจะยิงโดนหรือเปล่า โอเคโดนนะครับผมได้ assist มา1ตัวนะครับซึ่งมวยเราก็ตายนะครับผมโอ้โหก็ไม่เป็นไรครับเหมือนว่ามอทอเขาจะกลับเข้ามามั้งไม่ AP แล้ว เล่นแบบนั้น ultimate ด้วย โอเคเราฟาร์มรัวนะครับผม มี object อะไรก็ตีไปเลยนะครับผมลาวิลเป็นหนึ่งตัวนะครับที่เก็บ object อะไรค่อนข้างที่จะเร็วมากเลยเพราะว่าเป็น key ไม่ใช่ carry damage DPS ค่อนข้างจะสูงที่สุดในเกมครับถ้าไม่รวมยอนนะยอนมันรูดแป๊บเดียวก็ตายแล้ว ยิงโดนด้วยยิงโดนมาทอสเราได้ assist มาอีกฟรีๆนะครับผมโหมาทอสออสไลน์ เอ็นดอร์ก็ได้ shutdown มาครับผมแต่เป็น shutdown ใน double kill ตอนนี้ตัวของเรา damage แรงมากเพราะฉะนั้น flick เข้าไปเลยกัน 1-2 ยังไงก็ไหวนะครับยกเว้น ทีมตรงข้ามมี item ครบทุกตัวนะครับ เอือเราตาย เราสู้กับทีมตรงข้ามไหวทุกตัวนะครับยกเว้นเอมิลี่ครับเป็นฮีโร่หนึ่งตัวครับที่ตีตัวของเราแล้วก็ damage มันแรงเกินไปครับเราสู้ไม่ไหวแน่นอนครับแล้วก็ ulti ของเขามันการ damage เป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่เป็นเปอร์เซ็นต์เป็นหน่วยด้วยไงสูงสุดน่าจะประมาณ500 ถึง 700 หน่วยมั้งครับเป็นพวก damage กายภาพ damage เวทนะ ลาวิลมันเป็นฮีโร่ DPS ด้วยไง damage ก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นพอที่จะ burst เอมิลี่นะก็ตามนั้นนะครับเราตาย สู้เอมิลี่ยากเกินไปนะครับเอเลนดอร์ห้าวด้วยเอา ไม่มี creep นี่คือเอเลนดอร์ตายนะครับถ้าไม่มี creep มาบังให้นะ ยิงโดนหรือเปล่าครับ อ้าวยิงโดนนาตายาเลยแต่ว่าไม่มีใครเข้าให้โอเคก็ไม่เป็นไรนะ เอ๊ะเดี๋ยวทำไมทีมเราเริ่มโยนทีละคนแล้วเนี่ย ไม่ <laughs> เป็นไรอย่างน้อยเราก็ได้3ทางมาแล้วนะครับ แม่ขอ buff ดีนะเพื่อน แล้วก็ item สำหรับลาวิลชิ้นที่6นะผมแนะนำเป็นพวกเฮียวงะเอทนะครับไม่ใช่เป็นพวกก็เกิดจะคุ้มกว่านะครับผมแต่ว่าผมอยากจะตีแล้วก็ slow ไงเลยออกเป็นเฮียวงะเอทมานะแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ต้องรอก่อน เราไหวกับนาตายานะผมยกเว้นเอมิลี่ ตายโคตรเร็ว กระสุนปาฏิหาริย์กำลังจะกำเนิด ไปเลยครับผม double trouble <laughs> เอา นานี้ โอเคทีมตรงข้ามเขากดยอมแพ้ซะงั้น <laughs> ก็จะจีนะครับผมสำหรับเกมนี้ก็ลาวิล offlane ของผมเกมนี้ก็รอดไปนะครับผมโอ้โหเกือบแตกแล้วนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องใจลาย Channel ด้วยนะครับ ก็กดสั่นกระดิ่งตรงกดติดตามไว้ด้วยนะถ้ามีอะไรผิดพลาดไปผมก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับส่วนจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากติดตามชมกันด้วยครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับเราเจอกันอ๋อแล้วก็นี่ก็คือคำเตือนครับอย่าทำตามอย่างเด็ดขาดนะครับสำหรับลาวิล offlane ผมไม่ได้ตั้งใจจะเล่นนะอันนี้คือมวยหรือ mage ทีมผมอ่ะเขาเกรียนผมโอ้โหจบเลยมา ได้ MVP นะครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ